เริ่มต้นก็จะเริ่มเป็นภูมิแพ้ค่ะ เสร็จแล้วหลังจากนั้นก็จะเริ่มมีอาการปวดหัวบ่อยขึ้น
อืมฮึ
มีหน้ามืดบ้างเป็นบางครั้ง คือเป็นคนที่ทานอาหารไม่ค่อยตรงเวลาเหมือนกันนะคะก็มีในเรื่องของกรดไหลย้อนด้วย
อืมอืม เจ็บกระดูกปวดกระดูก
ค่ะเจ็บ ปวดกระดูกนี่จะเป็นหลังจากที่ดูแลรักษาสุขภาพมาได้ประมาณเอ่อปีครึ่งอะค่ะ
ครับ
แล้วก็ไปให้คุณหมอตรวจอะค่ะ
ครับ
คุณหมอบอกเอ็กซเรย์แล้วตรงหมอนรองกระดูกข้อที่สามเออมันมันดำๆอะค่ะ
อ่า อ่าฮะ
คุณหมอบอกว่าก็ยังไม่แน่ใจ คุณหมอก็เลยบอกว่าเอาไปศูนย์มะเร็งอะค่ะไปแล้วคิวสามเดือนตรวจ
ครับ อืม ก็แสดงว่ายังไม่ได้ตรวจ
ไม่ได้ตรวจค่ะ
อ่าฮะ
หลังจากนั้นชีวิตเราก็ใช้มาเรื่อยๆเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะคะ เพราะว่ามันก็หายปวดไปเราก็เออไม่เป็นไรแล้วเนาะหายแล้วนี่ค่ะ
ครับ อืมอืม
พอถึงคิวเราก็เลยบอกว่าไม่ขอตรวจแล้ว
อ่าฮะอ่า
เพราะว่าเราก็ไม่ได้มีอาการอะไรอีกพอหลังจากนั้นแล้วเอ่อโรคก็เริ่มมาเยอะขึ้น ก็เรียกว่าอาการของที่หลายๆคนเป็นทุกโรคนี่มารวมอยู่กับตัวเองหมดเลย ภูมิแพ้ก็พออากาศเย็นๆเราจะรู้สึกว่าพออากาศเปลี่ยนเราจะมีอาการเหมือนกับว่าเป็นไข้อะค่ะ
ครับ
เป็นไข้แล้วก็สลับกันว่าอากาศหนาวก็เป็นร้อนมากก็เป็น
อืม
แล้วก็จะขึ้นมาที่ตามตัวนะคะ
ครับ
เป็นผื่นหนาๆค่ะ
เห็นบอกน้ำในหูไม่เท่ากันด้วย
ใช่ค่ะ คืออันนี้หลังจากที่เราเอ่อเรื่องของภูมิแพ้มันเปลี่ยนไปแล้วอะค่ะ
ครับ
มันก็จะเป็นในเรื่องน้ำในหูไม่เท่ากันด้วย แล้วที่บอกว่าเป็นช็อกโกแลตซีสต์ก็คือว่าคุณหมอบอกว่ามันมันมามาอยู่ที่สองข้างอะค่ะ
อืม
อ่า คือคือเหมือนกับว่าช่วงที่เรามีรอบเดือนนะคะ แล้วเกิดการสะสมแล้วไม่สลายไป
อืม
ก็มีทั้งสองข้างเลยใช่ค่ะอาสาดูแลกับคุณหมอเนี่ยประมาณสี่ปี
อ๋อก็ยังมีทั้งสองข้าง
หลังจากสี่ปีแล้วเราไม่ไหวอะค่ะ เพราะว่าคุณหมอจะตรวจเราทุกเดือน แล้วเอ่อพอเข้าปีที่ห้าเราเริ่มห่างจากคุณหมอ แต่ว่าก็ยังไปหาอยู่บ้างคุณหมอช่วยในเรื่องช็อกโกแลตซีสต์ก็คือว่าคุณหมอเนี่ยให้ใช้ยาคุมเลย
อืม
เพื่อบอกว่าจะได้ต้องมีรอบเดือนอีกอะไรเงี้ย คือให้น้อยลง
อ๋อ ครับ
ค่ะ แต่ก็ไม่หาย เพราะหลังจากนั้นแล้วเนี่ยที่บอกว่าเข้าปีที่ห้า หลังปีที่ห้าไปทิ้งยาวเลยค่ะ ไม่รักษากับหมอแล้ว ก็คือเราท้อหมดทุกอย่างแล้ว มันเยอะเหลือเกินก็เลยบอกกับแฟนว่าโอเคนะ เราคงไม่ถ้าตายเราคงตายไปแล้ว
ยาก็ไม่กิน
ไม่กินด้วยค่ะ
ไม่กินยาด้วยโอ้โห
เพราะ ไม่ คือมีความรู้สึกเราทานแล้วไม่ช่วยเราอะค่ะ เราก็เลยไม่ทานแล้ว แต่ว่าก็ป่วยมาเรื่อยๆอะค่ะ
กระสอบกระแสมาตลอดนะฮะอ่าอ้าวแล้วมาเริ่มมาเริ่มบิมยังไงฮะ
ใช่ค่ะค่ะแต่ เริ่มบีมด้วยปลายปีห้าสามเราใช้บีมสูตรสองนะคะ บีมสูตรสองก็คือตัวมิวเลยค่ะใช้มาได้หมดไปยี่สิบสี่ซองลังสมัยก่อนเป็นขวดค่ะ
อืม ครับครับ
ก็คือ เออเรารู้สึกดีขึ้นอาการต่างๆ ที่เราบอกว่าหนักเลยหนักเลย เรารู้สึกเบาขึ้นเรื่อยๆ แล้วเรารู้สึกว่าจากเมื่อก่อนเราจะเป็นคนขี้เกียจไม่อยากลุกตื่นขึ้นมาแบบมันจะเวียนหัวอะขอนอนต่ออะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืม
กลับเป็นว่าโอ้พอเราทานตรงนั้นไปแล้วเรารู้สึกสดชื่นเราแข็งแรงขึ้นใช่ค่ะ
ไม่เป็นเลย
ไม่เป็นเลย
ภูมิแพ้ล่ะ
รู้สึกว่าไม่เป็น เพราะว่ามันหายไปเลยคือเราโดนฝน
ไม่รู้ตัวไปเลย
ใช่ค่ะ คือหลายๆโรคมันหายไปโดยที่เราแบบก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่
ไอ้ปวดกระดงกระดูกล่ะฮะ
หลังจากที่บีมมาแล้วประมาณเจ็ดเดือนนะคะปวดจากขาฝาขึ้นมา
ครับ
แล้วก็ไล่ขึ้นมา วน ลงขาซ้าย
อืม
นานประมาณสามเดือนเต็มตอนนี้ไม่มีอาการอีกเลยอะ